อ้าองค์พระปิ่นศรีมณีสยาม ทั่วเขตคามแซ่ซ้องพระสุภศรี ประดับเมืองประดับฟ้าประดับจักรี แพร่ไมตรีแผ่ไพศาลอเนกอนันต์ พระทรงพลิกผืนดินเป็นคุณค่า พระทรงชุบผืนป่าสัตว์สุขสันต์ พระทรงสืบศิลปชีพมหัศจรรย์ พระทรงสร้างทางแห่งฝันราชสุขใจ ขอพระแม่เป็นขวัญชาติเป็นขวัญลูก ขอพระแม่เป็นผู้ปลูกความสดใส ขอพระแม่เป็นขวัญฟ้าประชาไทย ขอพระแม่เป็นหลักชัยไทยนิรันดร์ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นางทองพินขันอาสา นายกเหล่ากาชาดจังหวัดจันทบุรี พร้อมด้วยคณะกรรมการ และสมาชิกเหล่ากาชาดจังหวัดจันทบุรี